Okay. Yeah.
ว ได้สั่งให้ คนงานและพนักงานภายในประเทศลาวส่วนหลายบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากได้ค่าจ้างหรือว่าเงินเดือนเป็นสกุลเงินบาทไทย ซึ่งเรื่องราวนี้ติดตามได้ในคลิปนี้เลย กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมของสปป.ลาว ได้สั่งให้เริ่มแต่วันที่หนึ่งเดือนตุลาปีสองพันยี่สิบสี่เป็นต้นไป ทุกๆองค์การจัดตั้งและบริษัทต่างประเทศภายในสปป.ลาว ที่ปกติจะจ่ายเงินให้พนักงานเป็นสกุลเงินตราต่างประเทศ ต้องได้เปลี่ยนมาจ่ายเป็นสกุลเงินกีบแทน คำสั่งระบุว่า หัวหน่วยแรงงานใดที่ได้จ่ายเงินให้พนักงานของตนเป็นเงินตราต่างประเทศต้องได้จ่ายเงินค่าจ้างเป็นเงินกีบเท่านั้น จำนวนเงินกีบต้องคิดได้โดยบ่ให้หลุดและสอดคล้องกับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราที่ธนาคารวางออก อัตราแลกเปลี่ยนจะถูกกำหนดโดยธนาคารแห่งสปป.ลาว อย่างใดก็ตามแต่ทางร้านคนงานลาวจำนวนหนึ่งก็ยังอยากได้ค่าแรงของพวกตนเป็นเงินตราต่างประเทศ โดยเฉพาะเงินบาทไทยอยู่ เพราะในช่วงนี้เงินบาทไทยแม่นแข็งค่าสุดๆเมื่อเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ อิงตามคำเว้าของพนักงานที่เฮ็ดเวียกอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เมืองหลวงของสปป.ลาว ซึ่งเพิ่นได้กล่าวว่า
คันเราเอาเงินต่างประเทศไปแลกมันมันก็สิได้ได้หลายกว่าแสนหนึ่งบ่เพราะว่าค่าครองชีพเรามันสูงเด้
นางเว้าตื่มว่าในฮอบหลายปีมานี้เงินกีบอ่อนค่าลงเรื่อยๆเฮ็ดให้คนงานลาวอยู่หลายเมืองหลายแขวงทั่วประเทศสนใจไปเฮ็ดเวียกอยู่ที่ประเทศไทยหรือบ่กะประเทศเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นย้อนได้รับค่าจ้างแรงงานเป็นเงินบาทไทยและเงินวอนเกาหลีใต้ที่มีค่าสูงเมื่อนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินกีบลาว
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมอยู่กับผมนะครับช่องพิรชัช FCTPchannel แล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family ด้วยนะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับ ท่านต้องตะลึงแน่ครับ ก่อนอื่นนะครับที่จะไปพูดถึงนะฮะกรณีที่นะครับมีช่องของคนลาวนะครับเขาก็บ่นเขาก็พูด ว่า โครงการนโยบายของลาวนะครับ ที่อยากให้บริษัทห้างร้านต่างๆของไทยหรือของต่างชาติ ต้องจ่ายค่าแรงเป็นเงินกีบ นะฮะ กลายเป็นว่า สร้างความ ไม่พอใจหรือสร้างความ รู้สึกว่าเสียใจ ที่คนลาวเหล่านั้นที่ทำงานในบริษัทของต่างชาติเนี่ย โดยเฉพาะ อยากได้เงินบาท อยากได้เงินบาทนะครับ เพราะว่าเวลาไปแลกเงินกีบแล้วมันได้เยอะ อะไรประมาณนั้นแม้นทางรัฐบาลเขาก็บอกว่าให้จ่ายเงินกีบ ตามอัตราแลกเปลี่ยนณเวลานั้นด้วยซ้ำ นะครับเวลานั้นด้วยซ้ำนะฮะ ก็ว่ากันไปนะฮะมันเป็นปัญหาของเขาว่าเขาจะทำยังไง นะครับ ไม่ให้ใช้เงินตรา ก็อยากให้บริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยนะฮะ เพื่อจะเอาเงินนะฮะที่จะจ่ายค่าแรงเนี่ยนะต้องไปแลกเงินกีบก่อน นะจะอาศัยช่องนี้นะครับก็แล้วแต่ครับมันเป็นการจัดการของเขานะฮะแต่ว่าคนลาวอยากได้เงินบาทเงินดอลลาร์นะครับผมนะฮะ อ่ะ มาพูดต่อครับ รายงานนะฮะอัตราแลกเปลี่ยนนะครับมันค้างอยู่เมื่อคืนนะครับท่านเห็นแล้วจะตกใจครับมาดูนะครับว่าอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ โอ้ยของลาวคือถ้าอย่างนี้แล้วนะครับ คงพินาศแล้วล่ะครับ เข้าขั้นพินาศแล้วล่ะครับถ้าปล่อยอย่างนี้นะ บ่งบอกว่าลาวเนี่ย ไม่มีวิธีการที่จะแก้ไขเงินเฟ้อนะครับและก็ไม่สามารถแก้ เงินกีบที่อ่อนค่าแบบนี้ได้ครับ สถิติ เห็นแล้วน่าตกใจครับเพราะว่าประเทศลาว มีแต่อุปสงค์แต่ไม่มีอุปทาน อุปทานคือคนที่จะให้แลก อยากได้เงินบาทเท่าไหร่ก็ไม่สามารถแลกที่ไหนได้ เรียกว่าเหลือแต่มีแต่อุปสงค์แต่ไม่มีอุปทานนะครับ ขนาด เรทในอินเทอร์เน็ตนะครับยังสูงขนาดนี้ครับไม่เคยเป็นมาก่อนในประวัติการของประเทศลาวครับ เรียกว่ามันก็สูงทุกวันนี่แหละครับนะนะครับหนึ่งบาทเท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด ครับ ย้ำนะครับตอนประธานประเทศลาวนะครับที่เขาปวดเสียนเวียนเกล้าเรียกว่าวุ่นวายตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นในเรทอินเทอร์เน็ตแค่หนึ่งบาทเท่ากับหกร้อยยี่สิบนะครับ ถึงหกร้อยยี่สิบสองนะยังอยู่ไม่ได้ครับ จากนั้นมาครับ จนหนึ่งบาทเท่ากับหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสามเจ็ดครับ บ่งบอกว่าล้มเหลวครับล้มเหลวทั้งหมดครับล้มเหลวทั้งประเทศครับ ส่วนเขาจะอยู่ได้ยังไงนั่นน่ะ มันเป็นเรื่องของเขาครับที่เขาจะต้องอดทนอยู่ นะฮะเขาไม่มีปัจจัยอะไรเลยนะครับ ยิ่งโลกเป็นอย่างนี้การถดถอยเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ภัยพิบัติขนาดนี้ครับผมว่า อาจจะถึงการล้มละลายหลายประเทศนะผมว่า ดังนั้นไทยต้องดีๆนะครับ ไทยก็ยังไม่แน่นะครับ มาที่ไทยครับ ทำลายสถิติทุกวันเหมือนกันครับ ตอนเช้าวันนี้ที่ค้างเมื่อคืนนะครับท่านรู้หรือไม่ว่า เงินบาทกับเงินดอลลาร์ครับ ตั้งแต่ลดเพดานนะอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดห้า ครับ เรียกว่าทุนมันวิ่งมาหาไทย หรือหลายๆที่ได้รับอานิสงส์ แต่เงินบาทลงขนาดนี้นะในระยะเวลากี่ปีไม่รู้เนี่ยนะครับ หนึ่งดอลลาร์เท่ากับ สามสิบสองจุดเก้าหนึ่ง บาทครับพี่น้อง เอาละนะครับจะทำยังอ่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ สังคมไทยก็เป็นยังไงครับตอนนี้นะครับ ประเทศไทยจะมีเงินนะในการบริหารประเทศหรือเปล่านะครับ เพราะว่าภัยพิบัติเกี่ยวกับน้ำเยอะมากครับมันจะท่วมทั้งประเทศแล้วครับอันนี้คือมันภัยพิบัตินะ มันพูดไม่ได้ครับ ต่อไปนี้นะครับคือ ประเทศไทยกว้างใหญ่มาก แล้วน้ำท่วมเยอะมาก คนจะไปช่วยก็ไม่รู้จะช่วยยังไงครับเพราะว่ามันเยอะครับมันไม่ใช่เป็นที่หนึ่งที่เดียว เบื้องต้นก่อนนะครับทุกพื้นที่ที่คิดว่าน้ำจะท่วมน่ะ คุณจัดการก่อนครับจัดการสิ่งที่อยู่ในบ้านคุณก่อนเลยครับ เห็นภาพจังหวัดที่น้ำท่วมรุนแรงแล้วก็เพิ่งผ่านไปครับ ปัญหาใหญ่กว่าตอนน้ำท่วมคือ ดินโคลนท่วมบ้านครับ การจัดการต้องใช้เงินใช้ทองทั้งหมดเลยเขาจะอยู่ยังไงครับ เออ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะนะครับ ดังนั้นทุกจังหวัดนะครับ ตอนนี้พึ่งตัวเองก่อนนะครับ จะพึ่งรัฐอย่างเดียวนะไม่ไหวหรอกครับ จริงๆรัฐบาลก็จะมีการสั่งการไปทุกจังหวัดนั่นแหละครับ ดังนั้นการช่วยเหลือต้องเป็นของจังหวัดนะครับอำนาจการสั่งการของรัฐบาลนะฮะสั่งไปทุกหน่วยของราชการทั้งหมด อ่าส่วนงบประมาณก็มาจาก รัฐบาล คงไม่คิดว่าประเทศกว้างใหญ่จะต้องเห็นใครไปให้เห็นนะฮะมันเป็นไปไม่ได้แล้วแหละครับ จิตอาสาเองก็ไม่ไหวครับเพราะว่ามันเยอะ ต้องใช้เงินใช้ทอง ก็เหนื่อยกันแล้วนะฮะ จากเชียงรายก็ไม่พอยังมีหนองคาย มันก็หมดแล้วครับกำลังต่างๆครับ ดังนั้นคนในจังหวัดของตัวเองแต่ละจังหวัด ต้องจัดจิตอาสาไว้ในในจังหวัดของตัวเองแล้วล่ะครับ ผู้ว่าทำอะไรอยู่ นายอำเภออบต.ต้องดูแลกันเองแล้วนะครับผมนะครับส่วนงบประมาณต่างๆทางภาครัฐก็จะจัดให้ ไม่ได้หมายความว่า ทุกหมู่บ้านจะต้องมีนายกไปจึงจะพอใจไม่ได้หรอกครับ ก็จะส่งผ่านไปยังผู้ว่า ผู้ว่าก็ไม่ไหวครับเพราะว่าหลายอำเภอนายอำเภอก็ไม่ไหวหลายตำบลเป็นต้นอย่างเงี้ย นะครับดังนั้นงบประมาณในจังหวัด ที่คอร์รัปชันกันเนี่ยนะฮะก็หยุดคอร์รัปชันกัน เตรียมงบประมาณไว้ช่วยเหลือประชาชนแบบนี้ นะฮะเพราะว่าน้ำมาคือพินาศหมด ดังนั้นทุกจังหวัดต้องมีจิตอาสาหน่วยอาสาไว้แล้วล่ะครับ อย่าไปรอหน่วยอาสาจิตอาสาจากดารงดาราและอื่นๆครับเขาไม่ไหวหรอกครับเขาไม่ไหวหรอกจะไปได้ยังไงหน้าที่การงานเขาก็มีลูกหลานเขาก็มีเขาก็ไปเป็นบางจุดบางนั้นที่จะไปได้ พอไปแล้วก็เหนื่อยดังนั้นทุกจังหวัดจะต้องเตรียมตัวแล้วล่ะครับเดี๋ยวพายุมากันแล้วเนี่ยเดี๋ยวพายุก็จะมาเรื่อยๆถ้ารู้กรมอุตุนิยมมาเราต้องไม่ประมาท สิ่งที่มีคุณค่าก็เอาเก็บไว้ให้ดีรถลาก็ มอเตอร์ไซค์ก็แขวนไว้ตามขื่อบ้านไปเลย รถยนต์รถรถยนต์รถยนต์ถ้ามีอยู่ก็หาวิธีครับต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นภัยพิบัติขนาดใหญ่กว้างขวางมากครับ ไม่แน่นะครับ โดยเฉพาะจีนเนี่ยอาจจะหมดเงินมหาศาลครับเจอแล้วเจออีกครับ ทุกประเทศครับเจอแล้วเจออีกครับ ดังนั้นเรื่องนี้ก็ต้อง น่าเห็นใจทุกส่วนนะครับผมนะฮะ นี่คือความไม่แน่นอนครับธรรมชาติลงโทษพวกเราแล้วนะครับนะฮะ ทีนี้ประเทศไทยเรียกว่าท่วมอย่างกว้างใหญ่ยังจะมีพายุเข้ามาอีกเรื่อยๆไม่รู้จะมาซ้ำที่เดิมหรือเปล่า ก็ ต้องดูแลกันเองก่อนนะครับนะฮะก่อนจะให้ใครมาดูแลครับเพราะว่าเรารู้แล้วเราติดตามข่าวสารไหมผู้ว่าได้ติดตามไหม ผู้ว่าได้เตือนประชาชนไหม นายอำเภอได้เตือนประชาชนไหม หรือว่า เพราะว่าทุกคนสามารถที่จะรับข่าวสารจากกรมอุตุได้ใช่ไหมครับก็เตือนภัย ใครอยู่ใกล้พื้นที่สูงจะมีน้ำหลากอยู่ใกล้ป่าจะมีน้ำหลากมันต้องมีฮะ ดังนั้นต้องตื่นตัวได้แล้วครับกับรับภัยพิบัติแบบนี้ฮะ มันจะซ้ำเติมสังคมแต่ละประเทศต่อไปว่าจะเป็นอะไรขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่จะต้องรับมือนะครับ เกิดมาเป็นทุกข์อย่างนี้แหละครับนะฮะแล้วมาเจอในช่วงภัยพิบัติแบบนี้ในห้วงนี้นะครับ เรียกว่าสะบักสะบอมเรียกว่ามีความทุกข์กันไปเต็มๆเลยนะครับ โอเคครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับขอให้ท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ